ต่อไปคือวิธีการจ่ายเงินของบริษัทนะ โอเคนะครับ เมื่อเรามีรายได้ทั้ง7ข้อแล้วมาดูนะครับว่าเราจะได้เงินกันยังไงนะครับ ข้อที่1เนี่ยที่ผมพูดถึงว่าไอ้รายได้จากการแนะนำ600 600ค่าแนะนำตรงเนี่ย เราแนะนำวันนี้ นะฮะ พรุ่งนี้ตอนเย็น เราจะได้เงิน600 บาท ได้วันต่อวันนะครับเขาเรียกวันต่อวันหนึ่งค่าแนะนำ เดี๋ยวทวนอีกทีนึงนะครับ600ได้ เย็น วันถัดไป เข้ากระเป๋า PA นะฮะ ก่อนเข้ากระเป๋าถูกหัก ภาษีก่อนณที่จ่ายนะครับ 5% นะครับ600หัก30 บาท เราจะได้อยู่570 บาทครับ วันนี้บอก10 คนก็ได้ 5,700 อะ เงินเหล่านี้ไปอยู่ในกระเป๋ามันไม่ได้เข้าแบงค์เลยนะ คุณกระเป๋านี้คุณจะไปช้อปปิ้งก็ได้ซื้อของก็ได้คุณจะสั่งแบงค์ออกเข้าแบงค์เลยมันก็ได้เย็นถัดไป ถ้าเป็นกสิกร ถ้าคุณเอากสิกรมาเชื่อมคุณจะได้วันถัดไปตอนเย็นแต่ถ้าเป็นแบงค์อื่น2วันทำการถึง3วันทำการนะ จะช้านิดหนึ่งนะครับ ข้อที่2ครับ matching เนี่ยนะฮะ จ่าย ทุก วัน ที่5ของทุกเดือน เข้า PA ครับ อันนี้คือเข้า wallet นั่นแหละนะ เข้า wallet นะฮะ ถูกหักภาษีครับ 5% เหมือนกัน ข้อที่3ครับ Binary โตครั้งเดียวโบนัส B นะ จ่ายทุกวันที่5ของทุกเดือนเหมือนแมทชิ่งครับ เข้า PA เหมือนกัน หักภาษี 5% ข้อที่ 4 นี่คือไอ้ค่าคอมมิชชั่นบริหารทีมคอมมิชชั่นเนี่ย เราได้รายวันเลยนะหมายว่าคำนวณเที่ยงคืนวันนี้ปุ๊บเนี่ย พรุ่งนี้เย็นได้เลยนะฮะ เงินจะเข้า ระบบเราเลย นะฮะแต่ว่าก่อนที่เข้าเขาหักภาษีเหมือนกัน 5% เหมือนกันนะฮะเขาเย็นมาไป 5% แต่ไอ้ข้อนี้พิเศษตรงที่มันไม่เหมือนข้ออื่นคือว่า เมื่อมันหักภาษี 5% ปุ๊บมันจะถูกหัก ไปอยู่ในกระเป๋า PD เนี่ย นะฮะเขาเรียกกระเป๋าช้อปปิ้งเอาไว้ซื้อไปช้อปปิ้งซื้อของนู่นนี่นั่นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ เอาไปซื้อ PIN สมัครให้เพื่อนอย่างเงี้ยเอากระเป๋านี้ใช้ได้ PD นี้ได้ นะฮะแต่ PD นี้ช้อปปิ้งอย่างเดียวนะไปจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟไอ้ pay bill เนี่ยไม่ได้ นะครับแต่ช้อปปิ้งต่างๆได้ แต่ถ้า PA เนี่ยคือเงินใน wallet เนี่ยเราก็ซื้อ PIN ได้เหมือนกันช้อปปิ้งได้เหมือนกันแต่เราเอาเข้าแบงก์เราได้เบิกเป็นเงินสดอะประมาณนั้นเบิกวันนี้พรุ่งนี้เข้านะถ้าเป็นกสิกรนะเราเอาระบบกสิกรเข้ามาเชื่อมรับเงินเนี่ย นะฮะเราก็ เอาเข้า สั่งวันนี้แต่ต้องก่อน 6 โมงเย็นนะก่อน 6 โมงเย็นนะครับถ้าหลัง 6 โมงเย็นตีเป็นวันถัดไปนะ พอเราสั่งปุ๊บก่อน 6 โมงเย็นก็เงินเข้าเลยพรุ่งนี้เย็นแต่ถ้าเป็นแบงก์อื่นนะครับมันจะเข้า 2-3 วันทำการติดเสาร์อาทิตย์ก็ไม่นับอีกเพราะฉะนั้นกสิกรจะไวสุดที่นี่นะฮะเวลาคุณจะเอารับผลประโยชน์นะแต่ บางคนงงไงไปเปิดกสิกรจริงๆว่าการจะโอนเงินเข้า wallet เนี่ยทุกแบงก์ โอนเงินเข้ามาใช้จ่ายได้หมดเลยแต่เราพูดถึงทำไมกสิกรหมายความว่าเวลาเอาเงินออกเฉยๆมันไว นะมันไวอย่าเอาไปปนกันนะบางคนไม่จำเป็นต้องไปเปิดกสิกรก็ได้นะครับความหมายเราจะเอาเงินเข้าเนี่ยเราเข้ายังไงก็ได้แต่ถ้าเอาเงินออกจะไวที่สุดคือกสิกร นะฮะแบงก์อื่นก็ได้ธกส.ก็ได้แต่ว่ามันได้ 2-3 วันทำการไง นะฮะโอเคคืออันนี้คือรายได้ทั้งหมดแต่สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปคือการรักษายอด สรุปสุดท้ายถ้าคุณไม่มีการรักษายอดไม่มีรายได้นะเดี๋ยวตามกันมาข้อสุดท้ายนะครับรักษายอดวิธีการยังไง